เจอไปเจอมาว่าพี่น้องเรากันแล้วมาอันนำคุณเดียวกัน มาพี่น้องเราเออมึงรู้ว่านำคุณพี่น้องมึงไม่พี่น้องเราบอกกูจัดภาษากระเด้ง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  แม่มโยหยุดนับพี่น้องกับมาแล้ว คนลงห้อง เนี่ยมึงไงดวงเปลืออยู่ปันเนี่ยท่านวันคนปันเปลือก็ว่าเอ็นเจียวไม่มาบ้านกูหลายวันแอนตุกจับตม พี่นุ้ยยังกินเลยครับครับตุกจับตมมือไม่รู้ใครจับกูในอันไม่ใช่เคยหน้าจังหวะมาตีฉัน โอเครถเข้าไปในลาด เข้าไปลาดกันดิดเออเข้าไปลาดกันดิด เก้เก้ไปตึงนายอันวายุด อะไรใบเขียวเขียวในตากร้ารถ มึงว่าเพื่อว่าใบกระหน่ำครับจ้า ไอ้ร้อยกระหน่ำกระต้มมันเนี่ย ซอยห้องเล่นไอ้ปากจากกลางเลยนายมาในด้านเนอะ นายอันทำกูรู้ไหมคนกินต้มนี่ถูกปรับ ว่าไม่ปรับครับพอดีผมแก็บแค้นขอยเอาเสียใบครับ นายว่าปรับกูว่าคอย นายว่าปรับกูว่าคอยถ้าปรับหน้าอกหลอกเนี่ยกูหลอกได้เลยกว่านี้แหละถ้าหน้าอกยังแวววับ นายว่าปรับกูว่าคอยเตี้ยงกันใจทำปืนนายบูมัดกูขึ้นรถพาไปหน่อยพาไปเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวมึง พาไปกั้งเนี่ยอ๋อเออกูกระตั้มเจอไปแล้ว พาไปกั้งเออพอดีเก้เก้ไปพบไอ้เนี่ยเนี่ยไปพบผู้ใหญ่แววเก้พบผู้ใหญ่แววเออพอดีว่าผู้ใหญ่แววแกจงชัดเข็นดูไม่แกจงผ่อนไปชั้นมาไม่ต้องนอนลงปักเหลาอ๋ออันเออ ที่เราได้วันกู รู้เรื่องอะไรจะเล่นให้คำควงกวางยักษ์ ทำใจอะไร จริงเพราะฉะนั้นต้องรู้กัน
อุ้ยตกหน้า
นี่มึงก็คิดกันเออก็ตอนนี้มึงมีลูกมีอะไรแล้วต้องดูแล
เออ ไม่เคยนะ
นะ เข้าใจไหมลูกกูกูไม่ครบแล้ว
ดังไม่เคย
ใช่ประจานพอ
ทำเสียงแล้วกัน เนี่ย
ประจานเออคือนั้นเราทำงานกับเมียกูไปอบรม ไปอบรมเออหม้อว่าทำงานกับเมียกับป้องกันมั้งไอ้ใช้ตุงยางก็เจ๊ไง กูมาตึงจัดการทำงานกับเมียทุ่มตุงยางอนามัยเปิดทุกตองอันนี้ทำงานเจ็ดกี่กลันปาไปตุ้มกูตั้งไว้ใต้เตียงอ๋อตุ้งเออลูกเบาไม่รู้มันแต่ไหนว่าเจ้ากูวิ่งเล่นขี้ยบกันใต้เตียงกู ปบตื้อลาลาไปหน้าลานนุ่มจีนเหียกคุณเตือนทั้งหมู่บ้าน มาเว้อคนข้างรถเออว่ามาแลกกราบไก่ปอวะ เจ้ไก่ปอเราหลอกกราบเลย วะ งูเปื่อนบายอกันดีไทยเลยกูบายอเพื่อร้อยนาดินน้อยนาจนโยจนไก่ข้อตุ้นแล้วนะ โยจนไก่พลัดเบยเร็วอ่ะ บัดจี้บัดจี้ บัดจี้ตายเออแต่เมียกูหลังผ่านเนี่ยก็ไม่แค่พึ่งจับใจได้ผ่านพึ่งหันเนื้อไม่ควานนี่ยาโดดจะมันโยได้พลือไม่เรียบร้อยเลยพี่น้อย